สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Pig Brown T เช่นเคยนะภายวันนี้เราอยู่ในเกม Raft นะครับ และตอนนี้นะครับเราก็ถึงจุดหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับจุดหมายแล้วหันไปข้างหลังดูซิ ใช่เลยครับ นี่ครับคือเกาะอะไรนะ Vasagatan วาซากันตาน <laughs> วาซากันตาน ถ้าอ่านผิดขออภัยนะผมก็ไม่แน่ใจมันอ่านว่าอะไรอะ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับ ก่อนที่จะออกไปสำรวจก็ ทำอะไรอะ ตัดขนแกะ ขนแพะขนลามะหน่อยแล้วกันนะครับ อ้าว พัง แต่ไม่เป็นไรเราจะ ทำใหม่ก็ได้ ต้องมีอะไรให้ขุดไหมผมต้องทำต้องค้าบันดีไปไหม สครับ2ผมไม่แน่ใจว่าต้องมีอะไรให้ขุดไหมผมเอาอันนี้ไปก่อนแล้วกันเฮ้ยไม่ใช่ไม่ต้องดิในนี้มี เผื่อนะแค่เอาไปเผื่อเฉยๆ เอายังตัดไม่เสร็จเลย ขอขนหน่อย ตัดหมดยังหมดแล้วนะครับเรียบร้อย ตัดไปหมดแล้วใช่ไหมเราก็ขอกินดินเนอร์ก่อนจะบอกว่าดินเนอร์ก็ไม่ได้ขอกิน breakfast มื้อเช้าก่อนแล้วกันครับก่อนที่จะไปสำรวจนะ เพิ่มหลอด stamina อาหารแล้วก็น้ำ พร้อมเรียงเรียบร้อยไปเลยดีกว่าครับ มาดูกันซิว่าเกาะนี้จะมีอะไรหรือเปล่า ใช่ มีอะไรไหมอ้าวผิดที่ ไม่ใช่นะแล้วมันขึ้นทางไหนอะ ฮัลโหล ขึ้นไงอะนี่เหรอ เอ้า อะไรอะ ไม่ใช่นะเฮ้ย เดี๋ยวมีรูป Mechanical Part เหรอ Mechanical Part คืออะไรอะไม่รู้อะ เก็บไว้ก่อนนะครับ แต่ตอนเนี้ย ผมจะเข้ายังไงอะ ทางนี้เหรอ จะโดนฉลามกัดไหมเนี่ย ขอสำรวจใต้น้ำสักแป๊บหนึ่ง มีอะไรไหม ไม่มีนะครับน่าจะขึ้นทางนี้แหละใช่ไหมใช่โอเค เปลี่ยนรองเท้าครับกลับที่เดิม โอ้โหเป็นเรืออับปางนะ ทำไมเรือยังดูดีอยู่เลย เฮ้ย เกมผีปะเนี่ย เดี๋ยว ผมเล่นเกมอะไรอยู่ ทำไมมันมืดอ่ะ อ๋อโอ้โห บรรยากาศสยองขวัญจัดจัด มีอะไรสแคปขอเก็บไปหน่อยแล้วกันขอสำรวจดูหน่อย อันนี้ นะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นห้องเครื่องนะครับ ใช่ไหม เอามี โน้ต
I heard from the captain we're heading for one of the high-rises down south.
โอเค
I can only hope you come to your senses and follow us.
ได้โน้ต แผ่นที่ 1 มาแล้วนะครับเดี๋ยวเหมือนเดิมนะ ค่อยไปอ่านที่หลัง
You knew the city was a failure, Ruben.
เดี๋ยวผมไปแปลให้ฟัง
Why do you always have to be so stubborn?
ไม่รู้ถูกหรือ ผิด แต่ก็จะแปลให้ อ้าว เก็บได้ปะเนี่ย อันนี้อะ ทำอะไรอะ เอ้า ฮัลโหล อ๋อ อ้าว กูเก็บไปแล้วเพื่อน ขอดูหน่อยละกัน I have for the captain waiting for one of the night of the highlight that should I can only hope come to your มันอ่านว่าอะไรวะเนี่ย your favor อะไรสักอย่างนี่แหละ อ่านได้นะครับ แต่ว่าแปลไม่ออก ไปไหนต่อ ไปไหนต่อก่อน ออกไปเหรอ มีทางแค่ มี เอ้า มีแค่นี้เหรอ ไม่ใช่ดี ต้องไม่ใช่ดี โอเค ดูเหมือนเมื่อกี้จะเป็นห้องเครื่องนะครับ ได้ของมาอีกแล้ว2ชิ้น ส่วนตรงนี้น่าจะเป็น lounge นะครับ พอเข้ามานี่บรรยากาศสยองขวัญจัดๆ เดี๋ยวมีดีเจด้วย ตื้อๆกันดิ อ้าวมีโน้ตอยู่ นี่คืออะไร กระสุนปืนเหรอ บูลเลต มีอะไรให้เปิดปะ อ้าวยังล็อกอยู่
As I've suspected, the crew is incompetent.
ได้โน้ตแผ่นที่2มาแล้วครับ
Now they're claiming rats have eaten half of our supplies in a matter of weeks.
เอ้า เอ้า
I promised them increased rations if they could give me one of these ridiculous lurkers alive.
เอ้ามันมีกี่ หน้า อ๋อ
Of course, the food shortage will need to be handled.
Travel Log อันนี้น่าจะเป็นบันทึกการ ท่องเที่ยวนะ
Tonight we're discussing which staff members are
เราไปไหนต่อล่ะ ขึ้นได้ไหม อุ้ยเหี้ย เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยขอโทษ ตกใจ ตัวอะไร เอ้ย เมื่อกี้ตัวอะไรก่อน อ๋อ ล็อกจากข้างใน ประตูมันล็อกจากข้างในครับ เฮ้ย ตัวอะไรวะ เดี๋ยวมันจะมืดแล้ว อ๋อ ทางนี้ ทางนี้ ขนลุก ตกใจ อันนี้ก็ประตูล็อกจากข้างในครับ มันต้องไปทางไหนอะ เดี๋ยวขอสำรวจก่อน ของเหรอ น็อตมา2พลาสติก ทิ่มได้ไหม มันไปทางไหนวะ มันล็อกจากข้างในอีกแล้วอะ เดี๋ยว เอาแล้ว เดี๋ยวนะ เอาไม่รู้จริงแล้วผมต้องไปทางไหนวะเนี่ย หรือว่าผมต้องไปเปิดอะไรในนี้ก่อน ผมว่าผมก็เปิดไปแล้วนะ อ๋อ ต้องเข้าทางนี้ โอ้โห นี่ ขอสำรวจหน่อยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว ตัวอะไรวะ เอา ผมฆ่ามันได้ไหม หนูเหรอ โอ้โห หนูอะไรวะ โอ้โห หนูยังดุ มีอีกปะเนี่ย ได้ยินเสียงเหมือนมีเลย มันบอกว่าต้องใช้ปืนเพื่อเปิดเหรอ มีทีวีฮะ Request one bolt โอ้ยไม่ใช่ปืน ต้องไปหาของตามเนี่ยครับ พวกเนี้ย เดี๋ยวเราต้องกลับมาเปิดล็อกเกอร์ตรงนี้นะ part นี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ เฮ้ยทำไมมันต้องมืดด้วยวะ ผมไม่พลาดอะไรไปใช่ไหม อ๋อ โอเค ไปห้องต่อไป ห้องนี้ต้องใช้กุญแจสีฟ้า แล้วผมต้องไปหาจากไหนวะ โอเค ห้องนี้เข้าได้ มีหนูปะเนี่ย บาทรูม ห้องอาบน้ำ เอ้ย ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำอะไรล่ะ อ้าว ผมได้กุญแจสีแดงมาแล้ว โอ้ข้างใต้มีอะไรปะ ไม่มีนะ พวกนี้เข้าได้ไหมเนี่ย เข้าไม่ได้ ขอไปสำรวจก่อน เดี๋ยว สไตร์คืออะไรวะ อ๋อผิดทางโอ้โห เกมผีปะเนี่ย เปิดได้ไหมเปิดได้ มีหนูวะไม่มีนะ อันนี้ห้องอะไรวะห้องอาหารเหรอขวดน้ำเต็มไปหมดเลย อ้าวมีโน้ตครับ
Ruben, the yacht is ill-prepared for this journey. Olaf left space for a dance floor, but no space for supplies.
รูบินเห รอรูเบน
The bottles sure found their way to the bar.
อ่านถูกปะเนี่ยชื่อเนี่ย
Would at the very least be practical. Yet they're all treating it like a luxury cruise.
ได้ถังแก๊สมา ครับอันหนึ่ง
I'm sorry.
เรือนี้มันซับซ้อนจังเลย เดี๋ยว อ๋อปิดประตู อันนี้น่าจะเป็นห้องอาหารนะครับขึ้นทำไม เปิดเนี่ย ดีเลยนะดีเลยนะ มีหนูไหม โอเคได้ฟันเฟืองมาครับ มี โน้ตของเฮน
Sarge,
นี่
I tried telling the crew we obviously have an infestation among the lockdown supplies.
เฮนนี่เหรอ ฮันนี่
They laughed at me.
อ่านถูกอ่านผิดวะ อันนี้คือ
I miss you, Ruben.
มันบอกว่าต้องได้อันนี้5ชิ้นครับถึงจะ เก็บอันนี้ได้ ขาดอีก1อันเหรอเฮ้ยเดี๋ยวโหตกใจ ไอ้หนู ยังมาเล่นอย่างนี้เนี่ย เราได้น้ำมาขอกินน้ำก่อนอ๋อผมว่าแล้ว เอามาให้พวกนี้มาเพราะว่ามันนาน กว่าจะเคลียร์เรือเสร็จครับมันก็เลยให้พวกอาหารมาเพราะว่ากลัวเราตายซะก่อน ไอห้องนี้เนี่ยผมต้องกลับมาอีกรอบนะ เพราะว่าผมต้องไปหาฟันเฟืองอันนี้อ้าวผิดอันอีก ไปหาฟันเฟืองอันนี้ให้ได้5อันอีกอะขาด1อันนะครับ ส่วนอันนี้ request เหรอ lighter gas tank bullet มีแล้ว มีถังแก๊สแล้วก็กระสุนปืนแล้วครับ light electric wire ยังไม่มี recorder มีแล้ว น่าจะต้องไปกลับไป ห้องนี้แล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมว่าเราต้องกลับไปห้องหนึ่งอะ ที่มันมีล็อกเกอร์ล็อกอะ แล้วก็มันมีไอ้ห้องหนึ่งที่มันเป็นต้องใช้กุญแจสีฟ้า แต่เรามีกุญแจสีแดง นี่เหรอ ไม่ใช่บูควี นี่เราต้องมาล็อกเกอร์นี้ก่อนครับ เรามีคีย์ตัด อ๋อเราได้บูคีมาแล้วครับ แล้วก็โน้ตแผ่นต่อไป
Is complaining about my route. If it Does it again, he will be reprimanded.
อันนี้ก็ของ Travel Log เหมือนกันครับ
Crew doesn't listen to orders. I'm shocked by their undisciplined nature.
โอ้โห
Somehow they believe rank and prestige disappeared with solid land. No, they will not be allowed to mingle among my esteemed guests, and they will certainly not be allowed further rations.
เปิด ขึ้น ชั้นต่อไป
They should be grateful.
ผมว่าชั้นนี้ยังมี หนูแน่เลย
I am the only reason they...
ได้ยินเสียงมาจากด้านบน โอ้โห เดี๋ยวไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนู ไอ้หนูหนู เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนตายตายตายไปซะ หนูบ้าอะไรหนูกลายพันธุ์นะวะ นี่ทาง exit เหรอ อ๋อเชื่อต่อทางออกตรงนี้นะครับ เปิดหน่อย ห้องนี้น่าจะเป็นห้อง บันเทิงนะมีโต๊ะพูลด้วยโต๊ะ สนุก มีอะไรไหมอ่ะ เราขาดชิ้นส่วนอยู่ เงียบสงัดจัด เข้าได้ไหมไม่ได้นี้ห้อง อันนี้มีอะไรปะ เจ๊ ไม่มีนะ
What does that mean?
อันนี้คืออะไรเทป อ๋อเทปเสียง
You can't just fire them. We're out at sea.
Hanna, you were brought to keep the engines running. That is what you...
That's one of those damn rats.
เฮ้ย
What are you doing to it?
หนูกลายพันธุ์เฮ้ย
Get out! Do your job.
ใจเย็นๆพี่ทะเลาะกัน ไม่มีอะไรอ่ะ ห้องนี้ อ้าวนี่ไงตู้เซฟ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย เอ็งดูจังล่ะ ไอ้หนูตายซะ เอา อันนี้เราต้องการ รหัสครับต้องการรหัส ห้องนี้มีอะไรอีกไหมอ่ะ โอ้มืดจัดเลย อยากได้แสงสว่าง ห้องสุดท้ายของฝั่งนี้ โอเคเราได้อาหารอีกแล้ว มันนานแน่เลยว่ะ โอ้ของยังเยอะอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมตัดไว้เป็น2 part แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาสำรวจต่อนะสำหรับวันนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ